สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ ข้อสอบ o-net วิชาคณิตศาสตร์นะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับ ข้อสอบตัวนี้นะครับเป็นข้อสอบ o-net ปีการศึกษาปีที่สอบนะครับเป็นปี2564 2564นะครับ นะ ข้อที่1นะครับ นะเป็นข้อแบบนี้นะครับรากที่3ของราก ที่2ของ64นะครับลบด้วย รากที่2ของลบ9ยกกำลังที่2นะครับ ถ้าเป็น ครูนะครับครูก็จะแบ่งออกเป็น นะโดยหาข้อมูลต้นนะครับ โดยหา ข้อมูลชุดนี้ก่อนนะครับนะ กับหาข้อมูลชุดนี้นะครับหาข้อมูล หาออกมาให้ได้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ นะ รากที่3ของรากที่2 14นะครับ รากที่2ของ64นะแกะไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ หารากที่2ของ64ก่อนครับ นะ8คูณ8ได้64ดังนั้นรากที่2ของ64ก็คือ8นะครับ ทีนี้รากที่3ของ8ก็คือ 2คูณ2คูณ2เท่ากับ8นะครับ นะดังนั้น รากที่3ของ8ก็คือ2ครับเราจะได้ว่า นะข้างหน้านี้นะครับ เท่ากับ2มาดูชุดหลังนะครับนะ ชุดหลัง เหมือนเดิมครับค่อยๆทำไปครับ นะ ลบ9ทั้งหมดยกรากที่2ของลบ9ทั้งหมด ยกกำลัง2นะครับ นะ ลบ9คูณลบ9หรือลบ9กำลัง2นะครับได้เท่ากับ81นะครับก็จะได้ว่ารากที่2ของ81เท่ากับ นะ9คูณ9ได้81แสดงว่าถอดรากที่2ของ81ได้9นะครับ ตรงนี้เท่ากับ9เท่ากับ9เราก็จะได้ว่า2ลบ นะครับ2ลบ9นะครับจะเท่ากับ ลบ7นะครับข้อนี้ก็คือตอบข้อ1นะครับ